คะในส่วนของกรมอนามัยเองค่ะก็เชิญชวนหญิงตั้งครรภ์รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า หลังเป็นกลุ่มมีอัตราป่วยสูงขึ้นนะคะและผู้เสียชีวิตกลุ่มนี้กว่าร้อยละแปดสิบไม่ได้รับการฉีดวัคซีน
อืม
ยืนยันนะคะว่าผลฉีดในหญิงตั้งครรภ์ปลอดภัย
ครับ
ผลข้างเคียงก็ไม่ต่างจากคนทั่วไปนะคะซึ่งเรื่องนี้นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยท่านก็บอกนะคะว่าสถานการณ์โควิดยังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสูงขึ้นกลุ่มหญิงตั้งครรภ์หรือคนท้องนี่แหละ
ครับพี่
นะคะแล้วก็หลังคลอดหกสัปดาห์เป็นเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังพิเศษค่ะเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตเนื่องจากข้อมูลพบนะคะว่ากลุ่มนี้ติดเชื้อสะสม เจ็ดพันสองร้อยสิบ รายเสียชีวิตหนึ่งร้อยสิบรายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้า เมื่อวิเคราะห์อัตราเสียชีวิตก็พบด้วยนะคะว่า หญิงตั้งครรภ์ที่รับวัคซีนสองเข็มมีอัตราการเสียชีวิตลดลงเกือบสิบเท่าค่ะเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีน
อืม
สำหรับข้อมูลสถานการณ์วัคซีนในหญิงตั้งครรภ์ข้อมูลเมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะฉีดเข็มหนึ่งแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบห้า รายเข็มสองฉีดแล้ว
ครับ
หนึ่งแสนห้าพันเก้าสิบสี่ รายและเข็มสามฉีดแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบเอ็ด รายค่ะทั้งนี้การติดตามข้อมูลอาการไม่พึงประสงค์และผลลัพธ์การคลอดของหญิงตั้งครรภ์ก็พบนะคะว่ามีอาการข้างเคียงเหมือนกับคนทั่วไปนะคะอย่างเช่นปวดบวมบริเวณฉีดบางคนก็มีไข้
ครับ
มีเพียงร้อยละสามค่ะที่มีรายงานอาการเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับครรภ์ จึงอยากให้ความมั่นใจนะคะจากคุณหมอนะคะว่าการฉีดวัคซีนมีความปลอดภัยแล้วก็ขอเชิญชวนให้หญิงตั้งครรภ์เข้ารับการฉีดวัคซีนค่ะ